ถ้าถามถึงตัวละครที่ไม่ฉลาดหรือเบาปัญญาในเรื่องสามก๊กผมเชื่อว่าร้อยละเก้าสิบเก้าจะตอบว่าอาเต๊าหรือเล่าเสี้ยนลูกชายของเล่าปี่ เล่าเสี้ยนหรือหลิวซาน ในภาษาจีนกลางเป็นฮ่องเต้ของจกก๊กหลังจากที่เล่าปี่บิดาของเขาสิ้นชีวิตลง เล่าเสี้ยนถูกชาวบ้านทั่วไปที่อ่านสามก๊กประณามว่าเป็นทรราชผู้ด้อยสติปัญญา และเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้จกก๊ก ซึ่งเป็นฝ่ายคนดีพ่ายแพ้ต่อวุยก๊กของโจโฉ ในเวลาต่อมาชื่อของอาเต๊า หรืออาโตกลายเป็นคำในภาษาจีนที่แปลว่าผู้ที่ไม่สามารถทำอะไรได้สำเร็จได้ ถึงแม้ว่าจะได้รับการช่วยเหลือมากเพียงใดก็ตาม มันเป็นเช่นนั้นจริงหรือ เราไปดูกันเป็นข้อๆหมายเหตุข้อมูลที่ใช้ชำแหละก็คือข้อมูลในประวัติศาสตร์นะครับ ก็อย่างที่กล่าวหลอกวานจงนั้นเก่งกาจมากในการปิดข้อเท็จจริงให้นิยายของเขา ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ในเรื่องจริงหรือชะตากรรมของบุคคลเขาบิดมาหมดแล้วทั้งสิ้นนอกจากนี้เฉินโซ ผู้เขียนรวบรวมจดหมายเหตุยุคสามก๊กได้รายงานว่าขงเบ้งได้สั่งห้ามไม่ให้มีเจ้ากรมจดหมายเหตุในราชสำนักจกก๊ก ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่ทราบได้ หนึ่ง เล่าเสี้ยนไม่ใส่ใจว่าราชการแผ่นดิน ข้อนี้เป็นข้อหลักที่ผู้คนโจมตีเล่าเสี้ยนมากที่สุด เมื่อเล่าเสี้ยนครองราชย์ใหม่ๆ อำนาจเบ็ดเสร็จอยู่ในมือขงเบ้ง ซึ่งตรงนี้ก็ไม่แปลกอะไรเพราะเล่าเสี้ยนยังเด็ก หากแต่ว่าเมื่อเล่าเสี้ยนอายุมากขึ้นแล้วขงเบ้งก็ยังไม่คืนอำนาจในเล่าเสี้ยน เขาเก็บอำนาจว่าราชการไว้ในมือตัวเอง ในสมัยที่ขงเบ้งยังมีชีวิตอยู่ เล่าเสี้ยนไม่ต่างอะไรกับหุ่นที่ตั้งไว้บนราชบัลลังก์ เขาไม่มีโอกาสที่จะตัดสินใจทำอะไรเองเลยเพราะขงเบ้งทำเองทั้งหมด แล้วเล่าเสี้ยนจะพัฒนาความสามารถได้อย่างไร ขณะเวลาที่ขงเบ้งไปทัพขงเบ้งยังให้คนของตัวเองจัดการเรื่องว่าราชการแผ่นดินเลย เล่าเสี้ยนจะต้องทำอะไรอีก เพราะหน้าที่บริหารแผ่นดินมีคนอื่นทำให้อยู่แล้วเล่าเสี้ยนก็ต้องหาความสุขใส่ตัวตามแบบคนสมัยนี้แหละครับ สภาพแวดล้อมแบบนี้ทำให้เล่าเสี้ยนติดนิสัยฟุ่มเฟือยมากขึ้นตามลำดับ แต่ก็ไม่ได้ฟุ่มเฟือยมากขนาดที่ทำให้ท้องพระคลังของจกก๊กเกิดปัญหา ขนาดขงเบ้งเสียชีวิตไปแล้ว เล่าเสี้ยนยังไม่สามารถแต่งตั้งมหาอุปราชคนใหม่ได้เลยเพราะขงเบ้งวางตัวมหาอุปราชคนต่อไปไว้ให้เล่าเสี้ยน เลยเรียบร้อย เล่าเสี้ยนจึงไม่มีโอกาสทำหน้าที่ของจักรพรรดิเลยและดูเหมือนว่าจะไม่มีอำนาจด้วยแม้กระทั่งจะแก่ตัวลงแล้วก็ตาม อย่างเกียงอุยขอไปตีวุยก๊กถึงเก้าครั้ง เล่าเสี้ยนก็ยังห้ามอะไรไม่ได้เลยถึงแม้จะพยายามแล้วก็ตาม เล่าเสี้ยนอาจจะผิดก็จริงที่มี อุยโฮ เป็นคนสนิทและฟุ่มเฟือยแต่มันไม่ใช่ความผิดของเขาคนเดียว สภาพแวดล้อมที่ขงเบ้งจัดสรรให้ไม่เคยให้อำนาจเล่าเสี้ยนทำอะไรเลย แล้วเล่าเสี้ยนจะเป็นฮ่องเต้ที่ดีได้อย่างไร สอง เล่าเสี้ยนคัดค้านว่าไม่ควรไปตีวุยก๊ก ก่อนที่ขงเบ้งจะบุกวุยก๊กครั้งสุดท้ายเล่าเสี้ยนเอ่ยปากคัดค้านว่าไม่ให้ขงเบ้งไปตีวุยก๊กแต่ก็ห้ามไม่สำเร็จแถมยังโดนขงเบ้งสวดกลับมาเสียซะยืดยาว พวกนักอ่านประวัติศาสตร์ ก็พากันสวดเล่าเสี้ยนกันใหญ่ว่า เนี่ยเล่าเสี้ยนแสดงความคิดเห็นอันโง่เขลาไม่เชื่อฟังขงเบ้งผู้ชาญฉลาด หากแต่ถ้าเราดูกันตามความเป็นจริงอาณาจักรที่เล็กกว่าอย่างจกก๊กจะมีโอกาสชนะอาณาจักรที่ใหญ่กว่าอย่างวุยก๊กได้หรือไม่ วุยก๊กใหญ่กว่าจกก๊กถึงสามเท่าพลเมืองมากกว่าถึงห้าเท่าดินแดนอุดมสมบูรณ์ที่สุดในประเทศอย่าง ดินแดนจงหยวนในมือวุยก๊กทั้งหมดเพราะฉะนั้นถึงแม้จกก๊กจะชนะศึกบ่อยครั้งวุยก๊กก็สามารถหากำลังมาทดแทนและรบกับจกก๊กได้เรื่อยๆจนสุดท้ายจกก๊กก็แพ้ไปเอง อย่างโกคุรยอที่รบกับราชวงศ์ถังก็เป็นลักษณะเดียวกัน ดินแดนของจกก๊กตั้งอยู่ในเสฉวน เป็นภูเขาสูงชันง่ายต่อการตั้งรับ แต่ยากต่อการใช้เป็นฐานหลักไปรุกรานแคว้นอื่น เพราะเส้นทางขนเสบียงยากลำบากถ้าหินก้อนเดียวถล่มลงมาปิดทางฐานจกก๊กก็ขนเสบียงไม่ได้แล้วดังนั้นถ้าทำสงครามระยะยาวยังไงวุยก๊กก็ได้เปรียบเป็นเห็นที่เป็นสิ่งที่ซูมาอี้ใช้เป็นกลยุทธ์หลัก ขงเบ้งเองก็ไม่ได้ใช้กลยุทธ์บุกตีรวดเร็วเหมือนหานสิ้นแต่เขากลับทำสงครามแบบไปทีละขั้นซึ่งไม่ต่างอะไรกับการทำสงครามแบบยืดเยื้อกับวุยก๊กวิธีของขงเบ้งเปรียบได้กับการนำทรัพยากรที่มีน้อยนิดของจกก๊กไปละลายทิ้งรวมทั้งหมดแล้ว ขงเบ้งดันทุรังไปตีวุยก๊กถึงห้าครั้งเกียงอุยไปตีวุยก๊กอีกเก้าครั้งทุกครั้งล้วนแต่ไม่สำเร็จ ทหารและราษฎรจกก๊กต่างล้มตายในสงครามจำนวนมากเล่าเสี้ยนน่าจะเห็นสิ่งเหล่านี้จึงเอ่ยปากพูดออกมาเข้าทำนองแบบรบไปก็ไม่มีทางชนะจะพาราษฎรในแคว้นไปลำบากเพื่อ จุดๆๆเล่าเสี้ยนเองน่าจะพูดในมุมมองของราษฎรจกก๊กตามประวัติศาสตร์แล้ว เขาใส่ใจราษฎรได้ดีในระดับหนึ่งไม่มีประวัติว่าราษฎรเดือดร้อนเพราะเล่าเสี้ยนการใช้เงินของเล่าเสี้ยนไม่ได้ทำให้ราษฎรจกก๊กลำบากในทางกลับกันในประวัติศาสตร์มีแต่เขียนไว้ว่าราษฎรจกก๊กเบื่อหน่ายการทำสงคราม อย่างไม่จบสิ้นของขงเบ้งและเกียงอุย สาม การบริหารคนของเล่าเสี้ยน ในวุยก๊กและง่อก๊กในราชสำนักมีการแย่งชิงอำนาจอย่างรุนแรงถึงขนาดฆ่าฟันกันแต่จกก๊กในสมัยของเล่าเสี้ยนไม่เคยมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเลยทั้งๆที่มีฝักฝ่ายอย่างชัดเจนจกก๊กมีขุนนางอยู่สองสายสายหนึ่งคือสายเกงจิ๋ว ซึ่งเป็นข้าเก่าของเล่าปี่เดิมกลุ่มนี้นำโดยขงเบ้งซึ่งสายหนึ่ง อีกสายหนึ่งก็คือสายเสฉวนหรือข้าเก่าของเล่าเจี้ยงผู้ครอบครองเสฉวนคนเดิมก่อนที่เล่าปี่จะมายึดได้ กลุ่มนี้นำโดยหวดเจ้งและลีเงียมในภายหลังทั้งสองกลุ่มไม่กินเส้นกันอย่างชัดเจน ตัวขงเบ้งเองก็แทบจะใช้คนที่มาจากสายของตนเองเท่านั้น และแทบไม่สนับสนุนประชาชนเสฉวนเลย หากแต่ว่าทั้งสองกลุ่มไม่เคยมีการแย่งชิงอำนาจที่รุนแรงถึงขนาดมีการกวาดล้างอย่างในอีกสองแคว้น อย่างในวุยก๊กสุมาอี้กวาดล้างโจซอง ส่วนในงอกก๊ก ซุนจุนกวาดล้างจูกัดเก๊ก ในส่วนนี้นักประวัติศาสตร์ยุคใหม่ยกเครดิตให้เล่าเซียน เขาน่าจะบริหารและสร้างสมดุลระหว่างทั้งสองกลุ่มได้ดี จนทำให้ไม่เกิดการแย่งชิงอำนาจเกิดขึ้น ราชสำนักจกก๊กจึงไม่มีปัญหาภายในเลยตลอด สี่สิบ ปีในรัชกาลของเล่าเซียน สี่ การล่มสลายของจกก๊ก เรามาดูกันก่อนว่าทำไมวุยก๊กถึงโจมตีจกก๊ก ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เป็นฝ่ายตั้งรับ ถึงแม้จกก๊กจะอ่อนแอ แต่กลับโจมตีชายแดนของวุยก๊กแทบทุกปี โดยเฉพาะหลังจากที่ขงเบ้ง เจียวอ้วนและบี้หุย ตายไปแล้วเกียงอุยได้โจมตีวุยก๊กถึงมากถึงเก้าครั้ง นอกจากจะสร้างความเสียหายแล้วยังสร้างความรำคาญและเดือดร้อนอย่างยิ่งยวดให้กับวุยก๊ก นั่นเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้สุมาเจียว มหาอุปราชวุยก๊กต้องการกำจัดจกก๊กเสีย นอกจากนั้นเกียงอุยยังเปิดจุดตายให้กับวุยก๊กเองด้วยการนำกำลังทหารเกือบทั้งหมดไปทำนาที่เมือง หลงเสทิ้งเส้นทางทั้งหมดสู่เมืองฮั่นตง เปิดโล่งด้วยความประมาท ก่อนไปหลงเสเกียงอุยยังบอกกับเล่าเซียนว่าแค่ป้องกันแนว เทือกเขาฉินหลิง ไว้ได้ก็ไม่เป็นไรแล้ว นั่นเป็นการวิเคราะห์ที่ผิดพลาดโดยสิ้นเชิง ในหนังสือนิยายสามก๊กเขียนไว้ว่าเล่าเซียนเชื่อหมอดูเลยไม่ส่งกำลังทหารไปยังไปช่วยเกียงอุย นี่ไม่ใช่เรื่องจริงเพราะในประวัติศาสตร์เล่าเซียนเชื่อหมอดูก็จริง แต่ในภายหลังพระองค์เปลี่ยนใจและส่งกองทัพไปช่วยเกียงอุย กองทัพกองนี้เป็นกองทัพที่สกัดไม่ให้ทหารวุยก๊กรุมบทขยี้เกียงอุยที่อาจง เพราะฉะนั้นจะไปโทษเล่าเซียนได้อย่างไร ตัวเล่าเซียนไม่มีอำนาจเลย อำนาจทางทหารอยู่ในมือเกียงอุยทั้งหมด ดังนั้นผู้ที่รับผิดชอบก็คือเกียงอุยไม่ใช่เล่าเซียน ตัวเล่าเซียนได้ส่งกำลังออกไปช่วยอย่างที่ควรจะทำแล้วด้วย ถ้าจะโทษเล่าเซียนจริงๆก็ต้องโทษที่เล่าเซียนเชื่อขงเบ้ง ด้วยการให้เกียงอุยมาเป็นแม่ทัพใหญ่ควบคุมกำลังทหารทั้งหมด ห้า การเอาตัวรอด เรื่องที่ใช้ด่าเล่าเซียนแรงๆก็มีอีกสองเรื่อง เรื่องแรกก็คือการยกเมืองเฉิงตูให้เต็งงาย และการบอกสุมาเจียวบิดาของสุมาเอียนกลางงานเลี้ยงว่าข้าไม่คิดถึงโจกกเลย เรามาดูที่เรื่องแรกกันก่อน เต็งงายตีเมืองรายทางแตกมาถึงเฉิงตู ทหารวุยก๊กที่มาก็เป็นทหารเจนศึก กำลังใจทหารก็ฮึกเหิมและชนะศึกติดๆกันส่วนทหารโจกกในเฉิงตู เป็นทหารในเมืองที่ไม่มีประสบการณ์การรบเลย ทหารที่มีฝีมืออยู่กับเกียงอุยทั้งหมด และกำลังปะทะกับโจงโฮยที่ด่านเกียมโกะ ถ้าจะสู้กันก็เห็นชัดอยู่แล้วว่าเล่าเซียนจะต้องพ่ายแพ้ ถ้าทหารวุยก๊กเข้าเมืองได้ก็คงปล้นเมืองให้ราษฎรตายอีกการต่อสู้ต่อไป จึงไม่ได้อะไรเลย เพราะฉะนั้นก็ยอมแพ้เลย เพื่อที่เต็งงายจะได้ไม่ฆ่าฟันราษฎรไม่ดีกว่าหรือ ส่วนเรื่องที่สองก็คือเล่าเสี้ยนไปท่าไม่สนใจอะไรเลยต่อหน้าสุมาเจียว เรื่องนี้ผมกลับเห็นว่าเป็นความฉลาดของเล่าเสี้ยนโดยซ้ำไป เพราะว่ากันตามตรงสุมาเจียวมีเหตุผลอยู่หลายอย่างที่จะฆ่าเล่าเสี้ยน เพราะจะได้กำจัดโอกาสที่ขุนนางวุยก๊กจะเอาเล่าเสี้ยนไปตั้งแคว้นใหม่ และสร้างปัญหาให้วุยก๊กอีกรอบหนึ่ง เล่าเสี้ยนน่าจะคิดถึงประเด็นนี้และทำให้เขาตัดสินใจใช้วิธีแกล้งโง่เพื่อหลอกให้สุมาเจียวคิดว่าคนโง่และดูตายอย่างนี้ฆ่าไปก็เปลืองเวลาเสียเปล่าๆสุมาเจียวจึงไม่สังหารเล่าเสี้ยนและแต่งตั้งให้เป็นอั้นเหลือกงเล่าเสี้ยนจึงใช้ชีวิตในบั้นปลายในวุยก๊กแล้วก็สิ้นชีวิตตามอายุไขต่างกับจักรพรรดิองค์อื่นๆในประวัติศาสตร์จีนที่ถูกสังหารด้วยวิธีต่างๆนานาหลังจากยอมจำนนต่อศัตรู อย่างจักรพรรดิราชวงศ์จิ้นของตระกูลซูมาก็แทบจะถูกล้างตระกูลเมื่อหมดอำนาจ จากที่ได้ชำแหละมาก็จริงอยู่ว่าเล่าเสี้ยนไม่ใช่ฮ่องเต้ที่ดีที่สุดแต่เล่าเสี้ยนก็ไม่ใช่คนที่โง่แน่ๆ และตัวเขาเองก็ไม่น่าจะเป็นแพะรับบาปในการล่มสลายของโจก๊กเลย คำวิพากษ์วิจารณ์และ คำประณามเขา จึงเกินจริงไปอย่างมากที่เลยทีเดียว ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟังนี่เป็นเรื่องราวของเล่าเสี้ยนหรือว่าอาเต้า ลูกชายของเล่าปี่ ที่ขึ้นครองราชย์ต่อจากบิดา ในจกก๊ก และมีขงเบ้ง เสนาบดีเก่งกล้าสามารถ หลังจากขงเบ้งตายจกก๊กก็ มีเกียงอุยขึ้นมาเป็นแม่ทัพและควบคุม เรื่องราวทั้งหมด ส่วนเล่าเสี้ยนก็ถือว่า จากการชำแหละเขามาก็ เล่าเสี้ยนคงน่าจะไม่ โง่ถึงขั้นที่ว่าสุดๆทีเดียวเขาก็ยังมีความรู้สึกแต่ว่าการสงสัยของเขาหรือว่าการห้ามปรามของเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลย และอีกอย่างของเบ้งก็ ดูแลเขาโดยไม่เปิดโอกาส ให้เขาได้ทำงานและมีความคิด ด้วยตัวเองด้วยดังนั้นสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนั่นคือชีวิต ของอาเตาเล่าเซียนในจกกก ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ไม่พลาดการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับคลิปใหม่ๆพรานสองโลกขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Premiumbeat dot com.
Premium Beat dot com.